ผมเรียนนะครับว่าถนนใดก็ตามนะครับที่เจ้าของไม่สงวนสิทธิ์ปิดกั้น เปิดให้ประชาชนทั่วไปใช้เหมือนสาธารณสมบัติของแผ่นดินเป็นเวลาเกินสิบปีนะครับอันนี้ถือว่าตกมาเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินโดยสภาพการใช้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยสี่ วงเล็บสอง เข้าเงื่อนไขข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องการพัฒนาทรัพย์สินที่ประชาชนทั่วไปใช้สอยร่วมกันผมเองได้เป็นประธานแก้ไขข้อบัญญัติฉบับนี้นะครับแล้วก็เป็นคณะกรรมการตรวจร่างข้อบัญญัติฉบับนี้มีเงินของกทมมีเงินของการแข่งชาติตามพระราชบัญญัติการแข่งชาติก็สามารถที่จะนำมาปรับปรุงได้ถ้าหากถนนเส้นนี้เราพิสูจน์ตามเอกสารและข้อเท็จจริงแล้วชัดเจนว่าตกมาเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินผมยืนยันนะครับว่าวิธีการดำเนินการนั้นไม่ยากเลยนะครับถ้าเขตบางนามาสอบปากคำพี่น้องประชาชนที่อยู่อาศัยในบริเวณนี้อย่างน้อยสิบห้ารายนะครับแล้วปิดประกาศสามสิบวันถ้าไม่มีผู้ใดคัดค้านนะครับถ้าไม่มีผู้ใดคัดค้านถนนก็ถือว่าตกมาเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินโดยสภาพการใช้สามารถนำเงินงบประมาณของกรุงเทพมหานครมาปรับปรุงเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องที่อยู่ในซอยลาซานห้าสิบสองได้ไม่ใช่เฉพาะพี่น้องในซอยลาซานห้าสิบสองอย่างเดียวนะครับในเขตบางนาหรือพื้นที่ใดในกรุงเทพมหานครก็ตามหากมีปัญหาเช่นเดียวกันก็สามารถที่จะนำข้อบัญญัติฉบับนี้ไปดำเนินการได้ ผมมีความตั้งใจครับในฐานะที่เป็นคนเสนอกฎหมายฉบับนี้อยากจะให้กฎหมายข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเป็นพระราชบัญญัติเพื่อจะได้ดูแลคนไทยทั้งประเทศได้ปัญหาที่ดินที่โดนทิ้งร้างเจ้าของไม่สงวนสิทธิ์ปิดกั้นเจ้าของตายเจ้าของล้มละลายเจ้าของไปอยู่ต่างประเทศนะครับหาเจ้าของไม่เจอแต่ปิดให้ประชาชนใช้แล้วเอาเงินงบประมาณมาปรับปรุงไม่ได้จะหมดไปครับเพราะว่ามีกฎหมายที่ทำได้ขอโอกาสผมไปผลักดันกฎหมายฉบับนี้เป็นพระราชบัญญัติเพื่อจะดูแลคนไทยได้ทั้งประเทศนะครับ คนไทยทุกคนต้องได้รับการดูแลจากรัฐบาลครับปัญหาความเดือดร้อนทุกปัญหาจะต้องได้รับการแก้ไขด้านหลังผมนี้นะครับก็คือที่ราชพัสดุเลขที่ดินเก้าสองศูนย์หนึ่งนะครับเนื้อที่ประมาณสามไร่เศษนะครับ ที่ดินแปลงนี้ถูกปิดล้อมโดยที่ของเอกชน ทำให้ธนารักษ์เนี่ยไม่สามารถเข้าไปพัฒนาได้แต่ความเป็นจริงนะครับผมตอบได้เลยว่ามีกฎหมายเขาเรียกพระราชบัญญัติการจัดรูปที่ดินเพื่อการพัฒนาพื้นที่พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับสามารถที่จะจัดรูปที่ดินใหม่เพื่อให้ที่กรมธนารักษ์มีทางออกและที่ด้านหน้าก็ได้รับประโยชน์ร่วมกันการดำเนินงานอย่างนี้มีข้อกฎหมายสามารถทำได้ครับในกรุงเทพมหานครมีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานในการจัดรูปที่ดินมีปลัดกรุงเทพมหานครเป็นรองประธานนะครับและมีผู้อำนวยการสำนักวางผังและพัฒนาเมืองเป็นเลขาธิการ คณะกรรมการจัดรูปที่ดินจะสามารถเข้ามาดำเนินการในเรื่องต่างๆเหล่านี้ได้แต่ที่ไม่ดำเนินการเนื่องจากว่าไม่มีผู้แทนคนไหนสื่อสารถึงปัญหาในพื้นที่ให้กับหน่วยงานรับผิดชอบขอโอกาสตรีสิทธิ์ศิริวรรณครับคนพระโขนงคนบางนาแม้จะไม่ได้เป็นสกที่เขตบางนาแต่ก็มีความเข้าใจปัญหาของคนบางนาขอโอกาสไปผลักดันประสานให้แก้ไขปัญหาตรงนี้พี่น้องจะได้ใช้ประโยชน์ในที่ดินของที่ราชพัสดุด้านในโดยการจัดรูปที่ดินตามกฎหมายที่มีอยู่ขอโอกาสทนายนักพัฒนาเบอร์ห้าครับขอบพระคุณมากครับ